เรียบร้อยเกมครับพี่น้อง ไม่ใช่รถใครเลย <laughs> ดันตูดได้หรือเปล่า อ่ะเราไปดูกัน ดันถึงป่ะ ดันถึงป่ะ
นิ้วสี่ไปเลย
ต้องลากอ่ะ
ไม่ได้ต้องข้างเลยเนี่ยแทงเข้าเนี่ย ไม่ได้ต้องยืนตรงเนี้ยแทงเข้าเนี่ย แทงเข้าข้างอ่ะ
ค้ำเลยเอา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 ใบมีดวางแล้วให้มันฝาท้ายมันยืน
แม่นเดี๋ยวแทงออกกันแทงสองข้างเลย
เออ
ข้างโน้นนะถูก
เอา เรามาดูกัน ไม่ยอมแน่นนาที มิดล้อไว้ครับ แล้วเอียงซะด้วยเนี่ย ธรรมดาครับธรรมชาติ ทำงานหน้าฝนก็ต้องเจอ ต้องรับสภาพให้ได้ครับผม รถต้องช้ำเป็นธรรมดาครับ ไปกระชากมากก็ไม่ได้เผาข้างขาดอีก แต่ฮีโน่มันถึกอยู่แล้ว พระเอกของเราพระเอกของเรายังอยู่กับห้าเจ้าห้าศูนย์หนึ่งแปดฮะ เหมือนเดิม โอ้โห ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ามันลื่น อ่ามันติดปีกข้างนี่ไม่งั้นมันก็ดันได้แล้ว เก็บดินที่ตูดออกนิดหน่อยก็ ไม่มีปัญหาเดี๋ยว เอาใบมีดวาง
ลงเลย
โว้ยยกเลย เนี่ยถ้าใบมีดวางให้ดีดขึ้นได้เลยมั้งเนี่ย ถึงไหนเนี่ยเต้
แค่นี้เนี่ย
แค่นี้ตัดหรือยัง ตัดแล้ว <laughs> สวย แม้มันติดมันติดปีกซะแม่งถ้ามันไม่มีปีกครับ ได้แล้วเนี่ย แหย่เข้าไปในกระบะเลยแหย่เข้าไปในเสาเลยมัน
ของหน้ามีป่ะ
มี
มีหน้าแบบ แม่ไปดึงหน้าเลย
ดึงหน้าขึ้นแล้วมั้งเนี่ย เอ๊ะมันเป็นเป็นรูได้ยังไง
วางท่อไว้ดินข้างล่างรั่ว
อืม เอาแล้วทำไมตรงนี้ก็ไม่ถม
บอกให้ตัดต้นกล้วยแล้วก็
อ๋อ
มันเป็นแปลงเดียวกันเลย
เออ
ไม่เอาขอแค่กบร่องอย่างเดียว
เออ อ๋ออันนี้มันเป็นร่องน้ำเก่า ก็ถ้าโอ้โหถ้าถมมันไม่สวยเลยเนี่ย
ไม่เพราะมันลงไปเก็บดินอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ไม้ออก
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่สองร้อยยี่ป่ะ
ของผมอะร้อยเก้าห้า
อ้าวเฮโร่เหรอ
เจ็ดดี
อ๋อ
โอ้ถ้าเป็น เจ โอแปดก็ขึ้น
อ้าวแล้วคันไหนเจโอ
นะ
คันไหนเจโอ
คัน น้ำเงิน
อ๋อ
ไอ้คัน เจ โอ มันไอ้คันนู้นดิไอ้ไอ้คันเขียวหัว หัวสมออ่ะ
อูเปียกอ่ะ
ไม่ใช่ดิ หัวสมอเด็กเสนาดิ
สีเขียวเหมือนกัน นั่นแหละกระบะอูเปียกปะล่ะ
กระบะอู่ใครวะอู่เปียกเปล่าวะเออมั้ง
เปียก เปียกมันโป่ง
เออนั่นแหละมั้ง ไอ้ น้องมันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อแต่แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้วิ่งด้วยกันแป๊บเดียว โอ้ ผมมีโปรเจกต์อยู่ว่าจะเอา อ่าแปดซีโบอินเตอร์ ได้จบจบไปเลย
สิบเอ็ดเลย
โอ้โหไม่ไหวแล้วเอามาทำไมหัวทิ่มบ่อดิ
มีขายนะ
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ ตัวจริงครับเจ้าพ่อเจ้าพ่ออะไรเซียงกง แม่ร้องรถเราไม่แรงจะขายเครื่อง พี สิบเอ็ด ให้ซะแล้ว หน่อยเดียวขึ้นแล้วดินมีหน่อยเดียว เกมจนได้ครับเกมเที่ยวสุดท้ายเนี่ยฮะ ลูกพี่สั่งตัด อ๋อไป ถามมาแล้วเขาบอกว่า กบล่องน้ำกบคูน้ำ คนละจังหวะกันครับปั่นแล้วปั่นอีก
ไปพร้อมกันดิ
เออไม่พร้อมกันครับ
แมน ยิงให้ถึงก่อนเลย เอาเฮ้ย
ยิงดินยิงมิด
ฮะ
เอาเรามาดูกันอีกที ไปขึ้น มิด พอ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 เดี๋ยวยิงเด่นยิงเอียง มันมิดครับมันมิด เห็นไหมพี่น้อง กระโปงนั่งไปแล้วครับ ช็อตนี้ยังแก้ไขกันต่อไปครับผม <laughs> แล้วมันช่วงโค้งก็ด้วย ไอ้ทางนู้นก็มันไม่ได้ดึงแนวตรงอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไม่มีอะไรมาแทงนะเปิดให้มัน เสียมแล้วก็ไม่มี หรือพกมา ถ้ายกแล้วดีดดีดฝาท้ายน่าจะได้มั้ง เนี่ยรถเขา รถ
ฝาท้ายได้ปะล่ะ ดันฝาท้ายได้ปะ
ไป อ่ะอ่ะอ่ะ
ได้ป่ะลอง
มาลองดันด้วยก่อน
ลองลองลอง กดลงกดลงอีกหน่อยเลย
ไป กดไปมีดลงหน่อย
เออกดใบมีดลงหน่อย
ยกกระบะลงหน่อยได้ปะ
นี่แหละกดใบมีดลงหน่อย เออกดลงหน่อยเออ
เออ
ลองด้วยให้มันนั่นเนี่ยเนี่ยท่านี้เลย งั้นเปิดใบมีดเปิดดินออกไว้ก่อน
ดูกันยาวๆครับผม เนี่ยถ้ายืนถ้ายืนท่าเนี้ย เอาฝาค้ำ
เอาท่าเมื่อกี้เนี่ยเอาไปมีดลองตรงกระบะ
โอ้ พอพอพอ พอพอถอยหลังไปถอยหลังไป ไปอีกโอ้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เยอะ วางเอา ถอยหลังไม่ได้นึง ถอยหลังไม่หน่อยโอ้ ลง กดกดกดผานลงเดี๋ยวก็บอกแตก โอ้ วางลง วาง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  ฉีกไป
ยึดน็อตไหมเหรอยึดน็อตไหมยึดน็อตไหมเหรอ
ไม่รู้ เอาไง
แต่ว่าตีเข้าเป็นเป็นยึดน็อตเอาหัวสองตัว
ระวังมัน เร็วๆเข้าหย่อนหย่อนเข้าเพราะว่าอันนี้มัน ขืนอยู่มันไม่ธรรมชาติ
ลอยไหมน่ะ
จริงๆมันต้องถอยหลังมาอีกหน่อยแล้วก็ฮะ
ลอยป่ะ
มันลอยมันเอาดินยัดอยู่
ไม่เอาแถมเปิดก็ได้
ดินหมดแล้วก็น่าจะโยกขึ้นแล้วละ โอ้โหต้องขอบคุณทีมงานครับ สุดยอด ข้างหน้าไม่ได้ติดอะไรนะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถไถแป๊บนึง ดันตูดหน่อย ทีเดียวขึ้นเลย เออ บวย อ๋อบวยโยกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่อยากจะเชื่อมันขึ้นยากจัง ไป ไป
เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันค้างก่อน เน่เดี๋ยวให้ค้างไปดึงยัดได้เดี๋ยวให้ค้างเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวให้แล้วจะเบรกก็เลยค้างให้เดี๋ยวดึงยัด
พลังพวกครับแน่นอนจริงๆ สุดยอดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
หน้าเป็นบ่อแล้วผมว่าผมว่าเต้ไปดึงหน้ากระจกเลยเนี่ย เพราะน้ำหนักมันไม่มีแล้วอ่ะ เพราะหน้ามันเป็นบ่อแล้วอ่ะ
ให้เอเอารถเปล่าช่วยดึงไหม ไอ้ลื่นเนี่ยมันก็น่าจะยังมันก็ได้
ผมว่าลงพันเยอะพัน
น่าจะพออย่างนี้ได้ป่ะดันด้วยดึงด้วยอ่ะ
สุดยอดครับทีมงานนี้ต้องขอบคุณเลยครับ พี่ๆน้องๆ น่าจะได้แล้วลูกพี่เดี๋ยวเอารถช่วยดึงหน้าหน่อย ยาวๆไปครับคลิปนี้ ไอตัวคันเนี้ยถ้ามันมีโบซะหน่อยมันก็โอเคอะ
เอาข้างไง
ผมโปรเจกต์อะผมกะว่าถ้าถ้า ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือเกาะโบซะหน่อยไงให้รอบต้นมันแบบว่า
พอโบมันก็ไปเยอะนะ
เออ ให้แบบว่ามันมีแรงแบบ แต่ถามว่าพอหนืดอะไรมันก็ไปได้แต่ถ้ามันเจอจุด soft เงี้ยมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถ้าสมมติว่ามันจมไปแล้วอะแต่ถ้ามันมีโบมันยังพอได้อะ
โอ้อย่างนี้รถผมก็ไม่หืด
ว่าจะ ว่าจะว่าจะ
จะ
เครื่องมันจะอยู่นั่นแหละแล้วเครื่องมันหลวมแล้วด้วยก็เลยเอ้ยคิดว่า
อ๋องั้นปิด
ไอ้เหี้ยเอาเอาไปฟิตเครื่องก่อนดีกว่าไหมเออ
ปิดก่อนดีกว่า
เพราะว่า
จะเสียงเสียงมันก็ดีนะ
เครื่องมันก็เงียบมันแค่เอ้า เรามาชมกันต่อครับ เจอกันยาวๆเลย ทันไหมเนี่ยทันไหม ข้างหน้ามีล็อกกี้ครับดึง โอ้โห เรียบร้อยครับมาไม่ทัน สุดยอด ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับแหม เดี๋ยวถามไม่บ๊วยก่อน บ๊วยได้กี่เที่ยว เที่ยวนี้เที่ยวที่ห้า ห้าเที่ยว ขอบคุณนะครับ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่คอยช่วยเหลือกัน ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ